หาค่าร้อยละนะครับในโปรแกรม Microsoft Excel อ่าก็ แบบนี้เลยเรา จะทำตารางสรุปข้อมูลที่ได้มาจากแบบสอบถาม หรือว่าอ่าเป็นงานวิจัยหรือสรุปอะไรต่างๆให้เป็นร้อยละนะครับร้อยละก็ ใช้สูตรใน Excel อย่างไรมาดูกันนะครับ ผมมีทั้งหมดจำนวนคนนะครับเป็นแยกเป็นรายการแล้วเว้นไว้อย่างนี้จะได้ไม่งง นะ รายการการรับข้อมูลนะครับว่าเพศชายหญิงอย่างเงี้ยก็จำนวนทั้งหมดกี่คนนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่ทำให้ดูใหม่เลย ตอนนี้มีสิบสี่คนผู้ชายผู้หญิงหกสิบสามคนนะครับเราก็จะต้องการผลรวมก่อนนะผลรวมเราก็มาที่ คุมทั้งสองผลรวมนะครับแล้วมาที่ Home นะครับแล้วก็จะมีเครื่องหมายตัวนี้อยู่นะครับ เราก็กด Auto Sum ได้เลยนะครับของใครไม่ขึ้นก็มาเลือก Sum ตรงนี้นะครับ จะได้ผลรวมของ ค่านี้มานะอ่าโอเคเอาผลรวมใส่สีเขียวไว้ อ่าไม่ได้ผลรวมอย่างนี้เราก็ใส่สูตรครับเท่ากับอ่า วงเล็บเปิดจำนวนนะครับคลิกเลยที่ช่องจำนวน หารด้วยจำนวน รวมทั้งหมดนะครับของผมมีเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บปิดแล้วก็ หาร อ่าคูณคูณคูณหารไปแล้ว คูณจำนวน หนึ่งร้อยครับอันนี้เป็นตายตัวนะหนึ่งร้อยตัวที่ <coughs> ไม่ตายตัวก็คือในวงเล็บเนาะ ได้ สิบแปดจุดหนึ่งแปด ถ้าของใครร้อยละมันมีจุดทศนิยมมากกว่าสองก็สามารถเลื่อนได้ที่นี่นะครับที่เป็นจุดๆตรงนี้ เลื่อนจุดทศนิยมให้เหลือสอง ทำซ้ำทำซ้ำ ทำซ้ำตรงไหนนะครับก็คือการทำซ้ำก็อ่าย้อนหน่อย ขวาล่างนะครับเมื่อเอาเคอร์เซอร์ไปชี้จะกลายเป็นบวกทึบสีดำนะครับคลิกค้างล่างปล่อย โอเคคราวนี้มาดูผลรวม auto sum เลย auto sum ผลรวมครบหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าไม่ครบแสดงว่าเจ้าตัวจำนวนเนี่ยอาจจะไม่ไม่เต็มเจ็ดสิบเจ็ดคนของผมมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนผลรวมต้องมีเท่านี้อ่ะคราวนี้มาถัดมา อ่ะมา auto sum ตรงนี้ก่อนดูซิเจ็ดสิบเจ็ดไหมโอเคเจ็ดสิบเจ็ด ทำทึบเขียวไว้หน่อย จะได้ไม่งง <coughs> เหมือนเดิมครับ เท่ากับวงเล็บเปิด อ่า อ่า หารด้วยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็คูณด้วยจำนวนหนึ่งร้อยครับร้อยละหาร้อยละ หกจุดสี่สี่อ่ะคราวนี้ยาวเลยปรื๊ด ทศนิยมมันเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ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  โอเค อ่ะซ้ำตัวนี้หน่อย นะครับ โอเค ต่อไป วงเล็บเปิด เอ้ยเท่ากับวงเล็บเปิด อ่าเลือกเลย แล้วก็หาร เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จะคูณจำนวนเต็มหนึ่งร้อยตายตัว ยังไม่ได้ซ้ำตัวนี้เลยซ้ำสิเจ็ดสิบเจ็ดโอเค ทึบให้หน่อย ปึ๊บ อ่าคราวนี้ก็มาซ้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคต่อไปเท่ากับวงเล็บเปิด ปึ๊บ หารเจ็ดสิบเจ็ดอ่า เจ็ดสิบเจ็ดนี่ต้องเป็นจำนวนของท่านเองนะบางบางคนบอกว่าเก็บข้อมูลมาห้าสิบคนอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ห้าสิบนะครับหารห้าสิบเก็บข้อมูลสิบสี่คนก็ต้องหารสิบสี่คนนะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ปึ๊บ อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดไหม ไม่ได้ซ้ำเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ โอเค แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผิดผิดผิด กดผิดตรงนี้ตรงนี้ ให้เหลือสองตำแหน่งพอ ก็ หวังว่าคลิปนี้สั้นๆแบบนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับ <coughs> ทุกคนที่กำลัง หาค่าสถิติทางคณิตศาสตร์แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนอาจจะใช้สอนเด็กนักเรียนก็ได้นะครับคลิปแบบนี้หรือเอามาทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทางการศึกษานะครับก็ ขอบคุณที่ติดตาม ที ซี Channel นะครับ ที ซี Channel สาระดีๆกับเทคโนโลยีธนากรเจริญยิ่งครับขอบคุณครับ